ว่าที่คุณครูใหม่ทุกท่านครับ สิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดในการสอบบรรจุครูสพทรอบทั่วไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก็คือ การลืมบัตรประจำตัวผู้สมัครสอบ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ครูแบงค์ในช่องวิถีครูบ้านๆนะครับ ก็อย่างที่ผมได้พูดไปนั่นแหละนะครับ ว่าสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือเป็นการลืมบัตรประจำตัวผู้สมัครสอบนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาบอกแล้วกันนะครับว่าขั้นตอนนะครับของคนที่ลืมนะควรที่จะทำยังไงนะครับ แต่ถ้าไม่จำเป็นไม่ไม่ใช่ไม่จำเป็น แต่ถ้าจะให้ดีไม่ควรลืมนะครับ โอเคสำหรับคนที่ลืมจะต้องแก้ไขยังไง โอเค อันนี้ก็ดูไว้นะครับ เผื่อเกิดกับเรา ไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่ามันอาจจะเกิดขึ้นนะครับกับเราก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เขาบอกว่านะครับ ในการเข้าห้องสอบเนี่ยเราก็ต้องมีนะครับสิ่งที่สำคัญไม่แพ้สิ่งอื่นเลยนะครับ ก็คือเป็นบัตรประจำตัวนะครับ ผู้สมัครสอบ ห้ามลืมเด็ดขาด ถ้าลืมทำยังไงเราจะไม่สามารถเข้าห้องสอบได้ สิ่งที่เราควรจะทำคือเราต้องรีบไปติดต่อนะครับ กรรมการกลางนะครับ หรือว่าประธานกรรมการนะครับ ประจำสนามสอบนะครับ เขาก็จะมีจุดให้เราติดต่ออยู่ เราต้องรู้ไว้เลยว่า เราไปถึงแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าใครทำตามขั้นตอนที่ผมบอกมาในคลิปที่ผ่านมานะครับ ไม่น่าจะลืมอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครลืมจริงๆ ดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปแก้ไขนะครับ ถ้าเกิดว่าใครลืมตรวจเช็คแล้ว เอ้ย หาไม่ได้ หาไม่เจอ ไม่มีแล้ว ทำไงจะถึงเวลาสอบแล้ว ให้ไปที่คณะกรรมการกลางหรือว่าประธานนะครับ ประธานกรรมการกลาง หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะให้เรากรอกนะครับ แบบฟอร์มที่เรียกว่าเป็นการยื่นคำร้องขออนุญาตเข้าสอบสำหรับผู้ที่ไม่นำบัตรประจำตัวผู้สอบมาแสดงเป็นแบบไหนดูนะครับ ผมมีตัวอย่างมาให้ดูด้วย จะได้ไม่ต้องแบบว่า วันจริงลืมแล้วไม่รู้ว่าต้องกรอกอะไรบ้าง อันนี้ก็ดูไว้นะครับ สำหรับครูใหม่ <laughs> สำหรับโดยเฉพาะน้องๆนะครับ กลัวมากที่จะลืม โอเค ทุกคนก็ไปดูนะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ ให้กรอกอะไรบ้าง ข้าพเจ้ากรอกชื่อของเรา เลขประจำตัวสอบ นะครับ ดูได้จากที่ไหน ถ้าเราไม่รู้เราไปที่ห้องสอบนะครับ หรือว่าถามกรรมการกลางก็ได้ นะครับ ผู้สมัครสอบ แข่งขันเพื่อบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วย สพทปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม กลุ่มวิชาเอก เขียนวิชาเอกลงไป ห้องสอบของตัวเองนะครับ ก็ดูดูจากห้องสอบหรือว่าดูจากที่เขาประกาศนั่นแหละ นะครับ ไม่ได้นำบัตรมาแล้วก็ ลงชื่อนะครับให้เรียบร้อย นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ก็คือใบนี้ก็จะเป็นใบ อนุญาตนะครับ ใบอนุญาตนะครับ ให้เข้าห้องสอบนะครับ ก็ อันนี้ก็จะได้ลายเซ็นนะครับจาก ประธานคณะกรรมการกลางประจำสนามสอบ นะครับ เห็นไหมครับ เราต้องเสียเวลา เสียเวลาในการที่จะแทนที่เราจะนำเวลาที่เรามาทำบัตรมายื่นเรื่องยื่นอะไรเนี่ย ไปเตรียมตัวเช็คอุปกรณ์ปากกาดินสอยางลบทำสมาธิในการเข้าห้องสอบ แต่เราต้องมาเสียเวลาแบบนี้ ผมว่ามัน มันไม่โอเคนะครับ ดังนั้นแล้วก็ข้อนี้ไม่ควรที่จะผิดพลาด และก็ไม่ควรที่จะ ลืมกัน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครลืมนะครับ ให้ ทำตามนี้นะครับ ให้ทำตามนี้มาบอกนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆที่ลืม หรือว่าคนที่เราเห็นอยู่ข้างๆก็เป็นเพื่อนครูด้วยกัน นะครับ ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนมนุษย์นะครับ เราก็บอกเขาด้วยแล้วกันนะครับ ว่ามีขั้นตอนที่จะทำยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ มีคำถามอะไร คอมเมนต์มา คอมเมนต์มา อยากจะตอบตอบไม่ได้จะถามผู้รู้มาตอบให้นะครับ ทุกคน หวังว่านะครับ ทุกคนจะสอบผ่านกันทุกคนนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้เป็นครูนะครับ อย่างที่ทุกคนตั้งใจไว้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ